สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมกราคม 2016 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่8เหรียญราชินีถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ The Sun นะครับ ไพ่9ไม้ แล้วก็ไพ่ The Hangman ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Cups The High Priestess แล้วก็ไพ่2ดาบ ไพ่1เหรียญอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้เป็นไพ่ Three of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Sun The Sun ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังเพราะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite เลยดังนั้นเนี่ยถ้า The Sun ขึ้นมาเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่เขานะครับจะให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีแนวโน้มของการที่เขาอยากจะเปิดรับคุณอยากจะมีสิ่งดีๆกับตัวคุณมากขึ้นให้ความสำคัญกับตัวคุณให้ความรู้สึกความอบอุ่นนะครับความรักสิ่งต่างๆกับตัวคุณค่อนข้างดีมากๆเลยมันเป็นช่วงจังหวะช่วงโอกาสที่ดีสำหรับชาวกันและก็ลัคนากันมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองคนรักได้โคจรเดินหน้าอยู่ในตำแหน่งของเกษตรบดีในเรือนคู่ครองคนรักแล้วเล็งมาที่ลัคนาได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมเกณฑ์แปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังมีความอุดมสมบูรณ์กับในเรื่องของเรือนชะตานั้นก็คือเรือนความรักนั่นเอง พ่วงไปถึงเรือนครอบครัวและเรือนของความมั่นคงของชีวิตด้วยดังนั้นเดอะซันมาทำให้ชาวกันและก็ลัคนากันย์ลงตัวกับในเรื่องของความสุขความสมหวังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่มันยังมีเงื่อนไขอยู่บ้างนะครับทุกคนไม่ได้มีความสุขความสมหวังแบบนี้เพราะการกระทำของแต่ละบุคคลมันยังมีตัวตัดสินอีกครั้งหนึ่งไพ่เนี่ยบอกว่า แนวข้อสอบเนี่ยเหมือนไพ่เนี่ยเป็นแนวข้อสอบนะครับ เขาเฉลยให้คุณแล้วใครมาดูไพ่เนี่ยเท่ากับคุณได้เฉลยข้อสอบนะครับว่าแนวโน้มของ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราเนี่ยการเปิดต้นปีมาเนี่ยมันจะมีโอกาสมีความสุขความสมหวังความลงตัววงเล็บถ้าคุณทำถูกต้องตามไพ่บอกนะครับแต่เราจะมาแนะนำให้ฟังว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเราจะหาทางแก้ได้อย่างไรในท้ายคลิปแต่ช่วงนี้รับพลังงานในมุมบวกไปก่อนนะครับมีโอกาสมีจังหวะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นและสามารถที่จะมีการเติมเต็มมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้นะกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีไพ่1เหรียญเกิดขึ้นด้วย1เหรียญเนี่ยแปลว่า1เหรียญคือความมั่นคง1เหรียญคือความสุขความสมหวังหรือมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดความมั่นคงกับความผาสุกเกิดความสุขความสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนานะครับและมันจะมั่นคงคงอยู่ต่อไปเพราะ1เหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คือใน1เหรียญตามจริงเป็นธาตุดินแต่มันแฝงไปด้วย5ธาตุในนี้นะครับเนี่ยในแยกของดาวเนี่ยมันคือ5ธาตุจริงๆแล้วมันก็คือดินน้ำลมไฟแล้วก็ความสำเร็จอยู่ที่นี่เลยดังนั้นเนี่ย1เหรียญขึ้นมามันคือความอุดมสมบูรณ์มันคืออุดมเกณฑ์อย่างที่ดวงดาวบอกในทางโหราศาสตร์ไทยตรงกันนะครับดังนั้นเนี่ยชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ได้คู่ครองได้คนรักได้ความมั่นคงแล้วยังมีเงินอีกต่างหากได้ความมั่นคงของหลักทรัพย์ด้วยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีความสุขความสมหวังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวขอให้ชาวกันและก็ลัคนากันย์พยายามอดทนมั่นคงตั้งใจนะครับ มีราชินีถือเหรียญเกิดขึ้นด้วยนะครับราชินีถือเหรียญคือราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรอาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่หรือคุยอยู่กับคนธาตุดินนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มีความมั่นคงความหนักแน่นสิ่งดีๆตามมากับชีวิตของตัวคุณเองค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะราชินีถือเหรียญหมายถึงการมีความสุขความสมหวังความบริบูรณ์อย่างที่1เหรียญเป็นเลยนะราชินีถือเหรียญก็มีความสุขความสมหวังแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็มีในสิ่งที่ดีตามมากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นทำให้ความรักเนี่ยมีความสุขในการลงตัวการที่คุณรักตัวเองนะครับใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเองและดูแลเขา มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเขามากๆเลย ทำให้เขาแพ้ใจคุณนะเอาง่ายๆเลยแบบนั้นนะครับทำให้คุณมีโอกาสจะทำคะแนนได้ค่อนข้างดี และทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวัง บางคนอาจจะมีคอมมิตเมนต์กันได้ด้วยในช่วงของ เดือนมกราคมนะครับ เพราะว่าเราอาจจะมีความสุขความสมหวังที่ดีแล้ว follow ตามไพ่ที่ดีแล้ว มันก็จะมีโอกาสของความมั่นคงก็คือการได้คอมมิตเมนต์นั่นเองนะครับแต่ใครที่ต้องการมั่นหมายก็ยังพอมีบ้าง แต่งานแต่งงานอาจจะต้องรอดูจังหวะไปก่อน อาจจะมีโอกาสก็ได้ เพราะมันยังมีไพ่ The Sun เกิดขึ้นด้วย เพราะว่า3ใบเนี่ยถ้าเกิดขึ้นมามันก็มีโอกาสที่จะมี งานแต่งงานก็พอจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับชาวกันเนาะก็มีโอกาสจะมีความสุขความสมหวังมากๆเลย เพราะว่าความหนักแน่นความมั่นคงการเป็นครอบครัว การมีอะไรที่มันเป็นความสุขร่วมกันเนี่ยก็จะเกิดความผาสุกที่ดีต่อกันและกันมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณเองกับเขาเนี่ยอาจจะมีความแบบโรแมนติกนะครับมีในเรื่องของความสุขความสมหวังการดูแลการเอาใจใส่การ take care ดีนะครับจากไพ่8เหรียญ8เหรียญกับ7ถ้วยหมายถึง ไม่คุณก็เขาเนี่ยนะครับอาจจะมีความเป็นโรแมนติกหน่อยนะครับดูแลเอาใจใส่ดีรู้สึกเหมือนกับ เขาอาจจะเอ็นเอียงมาทางเรามากขึ้นให้ความสำคัญกับเราอยากจะมี commitment กับเราอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างโรแมนติกนะครับดีมากขึ้นมีการดูแลเอาใจใส่กันและกันที่ดีวงเล็บนะครับเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาด้วยนะเพื่อให้เขามาเห็นคุณค่าเห็นสิ่งที่ดีกับตัวเราแล้วมันทำให้ทุกอย่างมันดู ดีไปหมดเลยนะครับดูแบบโลกเป็นสีชมพูเลยแบบนั้นเป็นต้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนถัดไปก็จะเป็น เดือนกุมภาก็จะเป็นวันวาเลนไทน์ต่อถูกไหมเดี๋ยวเรามาดูในวาเลนไทน์ต่อนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังพอมีโอกาสของความสุขความสมหวังที่ดีและพอผ่านปีใหม่มาแล้วมันก็เริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามากับชาวกันแล้วก็ลัคนากันด้วยนะครับแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันเนาะไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไปใครที่มีปัญหามีประเด็นมีอุปสรรคเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะ guideline ในลักษณะของแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเนาะก็พยายามอดทนดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักมันก็จะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีกับตัวคุณเองมากขึ้นหรือใครที่กำลังมีความรู้สึกที่มีความเบื่อหน่ายความรู้สึกที่แบบต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยมันต้องใช้กันทุกคนแหละถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองรักตัวเองมากเพียงพอคุณจะรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบ กระเสือกกระสนขนาดที่อยากจะมีเขา แบบตลอดเวลาเหมือนกับที่เป็นอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดคุณกำลังคิดเยอะฟุ้งซ่านอยู่ก็พยายามควบคุมตัวเองนิดนึงเพราะสามไม้มันคือการเจริญเติบโตมั่นคงที่มากกว่าแต่เราก็ต้องพยายามควบคุม passion ให้เยอะหน่อยนะครับอดทนรอคอยแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่าที่เป็นทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีปัญหากันบ้างใครกำลังมีปัญหาบ้างครับสำหรับชาวกันย์ถึงแม้ไพ่เนี่ยจะมีสิ่งที่ดีแต่มันก็มีสิ่งที่คงต้องระมัดระวังบ้างใครที่ยังไม่มีปัญหาฟังเอาไว้สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาก็ได้นะครับ ความรักความสัมพันธ์สำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ยังดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนบ้างเพราะมีไพ่สองดาบเกิดขึ้นคุณอาจจะกำลังรู้สึกเหมือนกับ กล้ากล้ากลัวกลัวกับการตัดสินใจที่อยากจะ move on หรืออยากจะอยู่กับเขาหรือจะอดทนดูพฤติกรรมเขาไปก่อนหรือว่ายังไงอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะสองดาบมันคือความรู้สึกที่คุณยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอยู่กับตอนนี้มีความเซนซิทีฟค่อนข้างเยอะนะครับมีไพ่7ถ้วยคือความเซนซิทีฟด้วยแล้วก็มีอารมณ์มีความรู้สึกที่เหมือนกับเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจมีความรู้สึกอึดอัดใจนะครับจากไพ่ The Hangman มีความรู้สึกกดดันกับความรักความสัมพันธ์บางคนเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะดูเหมือนรักคุณนะดูเหมือนใส่ใจเรานะบางคนก็ไม่ใส่ใจบางคนก็ใส่ใจนะครับแต่สถานะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากลับดูไม่ชัดเจนนะครับมีไพ่ The High Priestess The High Priestess เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าเหมือนเขาจะดูแลเอาใจใส่กับเราดีแต่เหมือนเราไม่มีสถานะหรือเราอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะดูเหมือนตัวคุณเองอะดูเหมือนไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่อะคุณอาจจะมีความรู้สึกประมาณนี้ได้แล้วก็มีความรู้สึกกดดันบางอย่างเนี่ยนะครับเขาอาจจะค่อนข้างเหมือนให้ความหวังกับคุณไว้เยอะแต่ในสิ่งที่เขาทำให้ ในสิ่งที่เขาปฏิบัติกับตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาบอกหรือสิ่งที่เขาทำมันอาจจะทำให้คุณมีเนกาทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะมีไพ่เก้าไม้รู้สึกว่ามันกระอักกระอ่วนใจเหลือเกินมันมีความรู้สึกที่ยากลำบากเหลือเกินมันมีความรู้สึกที่แบบฉันปรับแล้วฉันพยายามเรียนรู้แล้วฉันพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่รู้สึกเหมือนเขาจะ ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการเลยนะครับแต่เราพยายามทำในสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขาแล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือน ไม่ค่อยชัดเจนอย่างที่เป็นนั่นแหละอย่างที่บอกเนาะมันเลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ อยากจะ ตัดสินใจที่อยากจะยุติความสัมพันธ์และอยากจะ move on อะไรแบบนี้ก็ได้เพราะสองดาบมันก็คือความรู้สึกที่เรา ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกแต่มีความคิดแล้วแหละว่าอยากจะ move on กับความรู้สึกแล้วเพราะตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเซนซิทีฟง่ายเพราะอยู่ไปมันก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนเหมือนเป็นตัวเลือกเหมือนเป็นอะไรที่ ไม่ถูกตอบโจทย์ในสิ่งที่ดี อย่างที่บอกว่าเราทำทุกอย่างแต่เขากลับรู้สึกเหมือนไม่ชัดเจนกับเรา แล้วก็อาจจะใช้เวลานานแล้ว แต่เขายังไม่ให้ commitment หรือให้ commitment แต่ไม่มีอะไรที่มีการพัฒนานะครับ คุณลองรอดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเดือนมกราเนี่ยมันไม่มี commitment ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น คุณก็ต้องตัดสินใจ move on แล้วนะสำหรับใครที่คบกันมา 2 ปี 3 ปีขึ้นไป คุณต้อง move on แล้วนะครับ ควรตัดได้แล้วนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินดีแล้วนะครับ แปลว่าคุณต้องมีความสุขความสมหวังแล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีอนาคต ตอนที่พฤหัสบดีเนี่ยเดินดีเนี่ย แปลว่าตัวคุณเองควรจะต้องตัดสินใจ move on แล้วนะครับ เพราะว่าอย่ารอให้มันนานเกินไป อย่ารอเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดี เพราะว่าต่อให้ไพ่มันดีแค่ไหน ถ้าคุณเองไม่ตัดสินใจ มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ไปต่อได้เยอะได้สูงนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกตอบโจทย์ เพราะว่า เราทำทุกอย่างแล้ว แต่มันไม่ดี คุณก็ควรจะต้อง move on ได้แล้วนะครับ เพราะว่า The High Priestess มา แปลว่ามันอาจจะมีเกี่ยวข้องกับ Third Party ได้ในสำหรับบางคน7ถ้วยกับ ใบนี้นะครับ ก็คือ The High Priestess เนี่ย มีโอกาสที่จะมี Third Party ได้ในสำหรับบางคน หรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราแบบ เหมือนเราไม่มีสถานะ หรือเรามีความรู้สึกอึดอัดใจที่เขาแบบไม่เห็นคุณค่าของเรา หรือเราพยายามทุกอย่างแต่รู้สึกเหมือนไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิม คุณก็ควรตัดสินใจนะครับ ลองห่างออกไปก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งตัดสินใจก็ได้ ถ้าเราคิดว่าเรายังอยากดูพฤติกรรมของเขาก่อนอีกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าคุณยังอดทนได้ คุณยังรอคอยได้ คุณก็ลองมีระยะห่างจากเขาไปสักพักหนึ่งก่อน ถ้าเกิดเขายังรู้สึกว่าเขายังอยากมีคุณ เขาก็จะตามหาคุณเอง แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากมีคุณแล้ว เขาก็อาจจะเงียบและหายไปเลย หรือเขาอาจจะบอกเลิกคุณก็ได้ แล้วแต่คุณอย่าคาดหวังนะครับ แล้วคุณเองอาจจะมี ความรู้สึกในสิ่งที่ดีมากกว่านี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ชัดเจน คุณก็รักตัวเองให้มากจากราชินีถือเหรียญ แล้วลองออกมาดูนะครับ เผื่ออาจจะมีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวคุณสามารถเลือกทางเดินกับความรักได้ดีกว่านี้ก็ได้เช่นกัน สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ